สวัสดีครับผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพลคนเมืองช้าง นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายน นะครับวันนี้เดินทางมารีวิวที่ดิน นะครับที่ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งก็ที่ดินแปลงนี้ มีเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่ สองงานสามสิบสามตารางวา นะครับซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นี่คือพื้นที่ด้านหน้านะครับของที่ดินแปลงนี้นี่เดี๋ยวจะให้ ทุกๆท่านได้ชมกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นี่หน้ากว้าง นะครับเป็นลักษณะที่ดินแปลง นะครับสี่เหลี่ยมพื้นผ้านี่เลยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านชมพื้นที่ด้านในนะครับ ซึ่งก็จะ เดินนะครับให้ท่านได้ชมกันอย่างเต็มเต็มตาเต็มใจเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ที่ดินแปลงนี้นี่ ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาประมาณ นะครับ แปดกิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้โห นะครับหรือว่าถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเราก็บอกว่ากิโลกิโลแปดนะครับกิโลแปดนี่มาทางบ้านนาเกา นะครับเนี่ยมาทางบ้านนาเกานี่นะครับมาถึงที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ หรือถ้าจากที่ดินแปลงนี้ไปนี่ถ้าเข้าถนนเส้นใหญ่แล้วนี่เลี้ยวซ้ายนะก็จะเข้าไปที่นู่นเลยครับอำเภอจอมพระ ระยะทางจากอำเภอจอมพระมาที่ดินแปลงนี้ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับโอ้โหถือว่าเป็นที่ดินอำเภอเมืองที่ นะครับที่น่าสนใจอีกหนึ่งแปลงนะครับ ซึ่งก็ ผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับได้มาทำการรีวิวเพื่อ นะครับให้ทุกๆท่านได้ชมนะครับและสัมผัสกับนะครับที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลง นะครับที่เป็นที่ดินอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับเนี่ยโอ้โหเดิน ตั้งนานนะครับยังไม่สุด <laughs> ยังไม่สุดที่ดินแปลงนี้นะครับยาวมากๆนะครับเนี่ย ดูบริบทหรือว่าดูพื้นที่ของที่ดินแปลงนี้แล้วเนี่ย นะครับเจ้าของที่เนี่ยโอ้โหจัดระเบียบเป็นอย่างดีครับดูแลซะจนแบบโอ้โห แบบไม่มีต้นไม้หรือแม้แต่หญ้าเนี่ยมีเป็นหย่อมๆนะครับเพราะว่าดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับเพื่อ อที่จะมีการรีวิวนะครับในการถ่ายทำ นะครับในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้นะครับ ซึ่งก็ที่ดินแปลงนี้นี่ เนื้อที่สองไร่ เอ่อหนึ่งไร่สองงานสามสิบสามตารางวา นะครับขายยกแปลง หนึ่งล้านหกแสนบาท หนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับราคาต่อรองได้ครับนี่โอ้เจ้าของเนี่ยบอกว่าไม่ต้องห่วงครับ ถ้าชอบนี่คุยกันได้ครับ ราคานี่เป็นกันเอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นที่ดินอำเภอเมือง นะครับแล้วก็มีไฟฟ้า นะครับแล้วก็ติดถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับและที่สำคัญก็คือนี่เลยครับมีเพื่อนบ้าน <laughs> นะมีเพื่อนบ้านใกล้ๆเลยครับเนี่ยส่องให้เด็กเห็นเลยนะครับเนี่ยเพื่อนบ้านเยอะแยะไปหมดเลยครับอยู่ใกล้ๆรับรองว่าอยู่ที่นี่ไม่เหงาแน่นอนนะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่มีความชัดเจน นะครับในเรื่องราวของ นะครับ นี่ความสวยงามของที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ถ้าเราซื้อไปเนี่ย เหมาะสมที่สุดก็คือนะครับสร้างเป็นที่พักอาศัย นะหรือว่าสร้างบ้านนะครับสร้างบ้าน ถ้าที่ดินลักษณะ แนวยาวแบบนี้นี่เราต้องมีการวางแผนแล้วล่ะนะครับว่าเราจะมีการ นะครับสร้างบ้านตรงไหนนะครับจัดสวนยังไงนะพื้นที่ด้านหน้าด้านหลังนี่จะทำยังไงนะครับแต่ผมว่าคิดว่าเหมาะมากๆนะครับเหมาะมากๆแล้วก็มี พื้นที่ที่ ที่มีติดถนนเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าออกจากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับจากที่ดินแปลงนี้ไปเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรนะก็จะถึงถนนสายหลักเลยนะครับ ถนนสายหลักสี่เลนเลยนะครับก็คือถนน สายสุรินทร์จอมพระ นะครับประมาณห้าร้อยเมตรนะครับถ้าเลี้ยวขวานี่เข้าเข้าจังหวัดสุรินทร์ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ไปที่อำเภอจอมพระนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าที่ดินแปลงนี้น่าสนใจอีกหนึ่งแปลงนะครับ ราคาหนึ่งล้านหกแสนบาท ราคาหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับสามารถต่อรองได้นะครับสนใจติดต่อมาที่ผมครับณัฐพลพรหมสวัสดิ์หรือว่าณัฐพลคนเมืองช้างนะครับหมายเลขโทรศัพท์หรือว่า ไอ ดี ไลน์ตัวเดียวกันเลยนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ นะครับวันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินที่มอบความไว้วางใจให้กับณัฐพลคนเมืองช้างได้มาทำการรีวิวและมีการซื้อขายกันวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ